สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Magic Thai นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ แปด ความสามารถพิเศษในโลกเวทมนต์หรือในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์และแฟนตาสติกบีสต์นั่นเองครับ ในคอนเทนต์ แปด ความสามารถในโลกเวทมนต์นั้น ผมจะแบ่งเป็น สอง part นะครับ ซึ่ง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ หนึ่ง และก็จะมีอีกหนึ่ง อี พี ก็คือเป็น อี พี ที่ สอง นะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น หนึ่ง อี พี ต่อ สี่ ความสามารถนะครับ โอเคครับ ในโลกผู้วิเศษนั้นพ่อมดแม่มดคือบุคคลทั่วไปที่สามารถใช้เวทมนต์คาถาได้ แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ ทั้งในหนังและก็ในหนังสือ ใช่ว่าผู้วิเศษจะมีความสามารถพิเศษกันทุกคนนะครับ ยังมีบางคนที่มีความสามารถหรือลักษณะพิเศษในรูปแบบอื่นๆ ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่พบเห็นได้ไม่บ่อยเท่าไหร่ ความสามารถพิเศษบางอย่างสามารถฝึกฝนได้ และบางอย่างไม่สามารถฝึกฝนได้ครับ เพราะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นเองครับ ทีนี้ใน อี พี ที่หนึ่งครับ เรามาดูกันครับว่า สี่ ความสามารถพิเศษในโลกเวทมนต์มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ความสามารถในการพูดภาษาพาเซล หรือพาเซลเมาส์ หรือพูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ภาษางูนั่นเองครับ พ่อมดแม่มดที่สามารถพูดกับงูได้ เป็นความสามารถพิเศษรูปแบบหนึ่งที่หาได้ยากในโลกผู้พิเศษ และเป็นความสามารถมาตั้งแต่กำเนิดที่จะสืบทอดกันทางพันธุกรรมครับ คนที่พูดภาษาพาเซลได้ หากเราไม่รู้จักกับบุคคลนั้นๆ หรือว่าเราไม่รู้จักกับเขาดี ก็มักจะเข้าใจผิดว่าจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับสัตว์มืดอย่างแน่นอน ซึ่งความเชื่อที่ว่าผู้ที่พูดกับงูได้ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดนั้น ศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้ปฏิเสธความเชื่อนี้ครับ และศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้กล่าวในตอนแฮร์รี่พอตเตอร์กับเจ้าชายเลือดผสม บทที่ สิบสาม หน้าที่ สองร้อยหกสิบเก้า ว่า ภาษาพาเซลนั้นเป็นความสามารถที่หาได้ยาก และใครๆก็คิดว่ามักจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืด แต่เท่าที่เรารู้ในบรรดาผู้ยิ่งใหญ่และคนดีๆ ก็มีคนที่สามารถพูดพาเซลเมาส์ได้เช่นเดียวกัน อันที่จริงความสามารถในการพูดกับงูของเขานั้น ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ เท่าสัญชาตญาณที่เด่นชัดเรื่องความโหดร้าย การชอบปกปิด และความต้องการมีอำนาจเหนือคนอื่น ซึ่งคนที่เป็นพาเซลเมาส์มีอยู่หลายคนด้วยเช่นกันครับ แต่ที่เรามักจะรู้จักกันก็คือซาลาซาซิลิทิรีน ทอม มาโวโล ริดเดิ้ล และแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นต้นครับ ในส่วนของเคสของรอนวิสลีย์ที่พูดภาษาพาเซลในภาคที่ เจ็ด ที่ห้องแห่งความลับ ไม่ถือว่าเป็นพาเซลเมาส์นะครับ เพราะรอนต้องใช้วิธีการจดจำและเลียนแบบเพื่อให้สามารถเข้าใจและสื่อสารได้ ซึ่งรอนพูดได้เพียงแค่คำเดียว นั่นก็คือคำว่าเปิด สอง ความสามารถในด้าน Metamorphmagus Metamorphmagus คือความสามารถชนิดหนึ่งของเหล่าพ่อมดแม่มด ผู้ที่เป็น Metamorphmagus มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้เป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจชอบครับ ความสามารถนี้ไม่สามารถฝึกฝนได้ และต้องเป็นมาตั้งแต่กำเนิด เหมือนกับนิฟาโดราทองส์ เธอมีความสามารถนี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด สำหรับพ่อมดแม่มดคนอื่นๆ ที่ไม่ได้มีความสามารถนี้ พวกเขาต้องพึ่งพาไม้กายสิทธิ์ หรือไม่ก็น้ำยาสับปะรดในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของตัวเอง ต่างกับเมทามอร์ฟเมกัสที่สามารถเปลี่ยนได้ทันที แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เป็นเมทามอร์ฟเมกัสไม่สามารถเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นสัตว์ได้ทั้งตัวเหมือนกับแอนิเมจัสนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนได้แค่บางส่วน หรือว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเท่านั้น สำหรับพ่อมดแม่มดที่เป็นเมทามอร์ฟเมกัสนั้นพบได้น้อยมาก และหายากมากๆครับ ซึ่งในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์คนที่เป็นเมทามอร์ฟเมกัสนั้นปรากฏให้เห็นเช่นเดียวกัน นั่นก็คือนิฟาโดราทองส์และเท็ดดี้ลูปิน ซึ่งเท็ดดี้ลูปินได้รับความสามารถนี้มาจากแม่ของเขานั่นเองครับ สาม ความสามารถในด้านพยากรณ์ นักพยากรณ์ก็คือพ่อมดแม่มดที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ โดยการใช้ดวงตาที่อยู่ภายใน คำพยากรณ์ที่พวกเขาทำนายออกมาจะถูกเก็บบันทึกไว้ในลูกแก้วพยากรณ์ และรวบรวมไว้ที่หอลูกแก้วพยากรณ์ในกองปริศนาของกระทรวงเวทมนต์ครับ ความสามารถในการมองเห็นอนาคตนั้นหายากมาก นักพยากรณ์ส่วนใหญ่ที่พบเจอทุกวันนี้ ส่วนใหญ่เป็นพวกลวงโลกมากกว่าครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าความสามารถนี้จะค่อยๆลดหายไปในรุ่นลูกรุ่นหลานครับ ดังนั้นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลในอดีตมากกว่า เช่น ศาสตราจารย์เทลานี นักพยากรณ์ผู้มีชื่อเสียงในแถบอังกฤษ การพยากรณ์ของศาสตราจารย์เทลานีนั้นจะเน้นในทางพรหมลิขิตมากกว่า ซึ่งในเล่มที่ห้า หรือในตอนแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ สามสิบเจ็ด ศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้ให้แฮร์รี่ฟังคำทำนายของศาสตราจารย์เทลานี โดยมีความว่าผู้มีอำนาจจะปราบเจ้าแห่งศาสตร์มืดใกล้เข้ามาแล้ว เกิดกับคนที่ท้าทายเขาถึงสามหน เกิดเมื่อเดือนที่เจ็ด และเจ้าแห่งศาสตร์มืดจะทำเครื่องหมายเขาในฐานะผู้ที่เท่าเทียม แต่เขานั้นจะมีอำนาจที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดหารู้ไม่ และคนหนึ่งจะต้องตายด้วยน้ำมือของอีกคน เพราะทั้งสองจะไม่อาจอยู่ได้ ถ้าอีกคนยังอยู่รอด นอกจากนี้ยังมีเซนทอร์ เป็นสัตว์วิเศษกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในการพยากรณ์กลุ่มของเซนทอร์มักจะพยากรณ์โดยเน้นไปในทางโหราศาสตร์ จากการดูดวงดาวเป็นหลัก แต่ในส่วนของ detail เกี่ยวกับวิธีการหรือความรู้นั้นไม่ค่อยมีใครทราบครับ เนื่องจากพวกเซนทอร์นั้นจะสงวนความรู้เอาไว้กับเผ่าพันธุ์ของตนเองเท่านั้นครับ และ สี่ ความสามารถด้าน Animagus Animagus คือพ่อมดแม่มดที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ เป็นความสามารถพิเศษรูปแบบหนึ่งที่สามารถฝึกฝนกันได้ครับ ซึ่งนักเรียนฮอกวอตส์จะได้เรียนเกี่ยวกับ Animagus ในชั้นปีที่ สาม ของวิชาแปลงร่างนั่นเอง Animagus ที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้ว จะต้องขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเวทมนต์ ซึ่งจะมีการทดสอบและออกใบอนุญาตให้ เพื่อเป็นการระบุตัวตนของพ่อมดแม่มดในร่าง Animagus ซึ่งการขึ้นทะเบียนว่าเป็น Animagus กับกระทรวงเวทมนต์นั้น จะต้องระบุถึงตำหนิ ว่าสามารถสังเกตได้จากรอยตำหนิตรงไหนในร่างของสัตว์ ตัวอย่างเช่น ร่างแมว Animagus ของศาสตราจารย์มิเนอร์ว่า มักกอนนากัล สังเกตได้จากรอยตำหนิรอบดวงตาที่คล้ายกับกรอบแว่นตาสี่เหลี่ยมประจำตัวของเธอนั่นเองครับ พ่อมดแม่มดที่เป็น Animagus สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้เพียงแค่ชนิดเดียวเท่านั้น ทั้งนี้แล้วการจะแปลงร่างเป็นสัตว์ชนิดใดนั้นจะขึ้นกับบุคลิกและลักษณะส่วนตัวเป็นหลักครับ บางทีร่าง Animagus จะมีลักษณะคล้ายกับผู้พิทักษ์ก็เป็นได้ครับ และแน่นอนว่ากฎย่อมมีไว้ให้แหกครับ มีพ่อมดแม่มดที่เป็น Animagus บางส่วนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้ อาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัว หรือความลับอะไรบางอย่างก็ตามครับ แต่ก็ถือว่าเป็น Animagus ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมายของโลกผู้วิเศษนั่นเองครับ พ่อมดแม่มดที่เป็น Animagus เช่น เจมส์ พอตเตอร์ ปีเตอร์ เพททิกรู ซีเรียส แบล็ค ศาสตราจารย์มิเนอร์ว่า มักกอนนากัล และริต้า สกิตเตอร์ เป็นต้นครับ และนี่ก็คือ สี่ ความสามารถพิเศษในโลกเวทมนต์หรือในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์และแฟนตาสติกบีสต์ อี พี ที่หนึ่งครับ และ อี พี ที่สอง ก็มีอีก สี่ ความสามารถพิเศษ อย่าลืมไปดูกันต่อได้เลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับคอนเทนต์ในโลกเวทมนต์คอนเทนต์เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์หรือคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟนตาสติกบีสต์ผมฝากกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Thai ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ